ดูนะคะ Asia Artist Award นะคะ ที่น้องได้รางวัลด้วยแล้ววันนี้น้องมีโชว์ไลฟ์นะคะ ไปดูกันเลย Blackpink Whistle กับ Playing the Fire ค่ะ วันนี้น่าป่วยนิดนึงนะ เสียงเบานิดนึงนะคะ มุมกล้องไม่ดีอีกแล้วอะ มุมกล้องเหมือนแบบแอบถ่ายกันเองมาก โอ้ lisa สวยมาก rosy ทำไมวันนี้ดูหน้าเครียด วันนี้ทุกคนดูหน้าเครียดหมดเลยยกเว้น lisa ที่พยายามจะแบบใช้สีหน้าให้รื่นเริง อาจจะเพราะว่าเป็นงานแบบขึ้นเวทีใหญ่ของน้องครั้งแรกอุ้ย lisa มุมนี้สวยมาก น้องก็เกร็งๆนะดูรู้เลยเราว่าทุกคนดูตื่นเวทีมากเลยอะ มาเป็นงานครั้งแรกอะเนาะ อ้าวเสียงหาย นี่คือเครื่องเราไม่ได้เป็นไรนะ อ้าวระบบเสียงพังอีกน้องโอ้ยสงสาร jenny อะ blackpink ลูกหนูได้ไหว้ได้บนศาลก่อนขึ้นไหมเนี่ย ตาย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 แต่ว่าสวยอยู่ เนี่ยระบบเสียงพังไปแล้วพินาศ เต้นดีนะคะแต่ว่าแบบ acting แบบมันดูไม่สุด jisoo สวย แต่เราไม่ชอบชุด jisoo วันนี้ น้องสวยได้มากกว่านี้ มุมกล้องเบลมากเบลคือหนักกว่าแบดหนักกว่าบงคือเบล ตอนนี้ระบบเสียงเริ่มกลับมาดีขึ้นเหมือนเดิม เดี๋ยวจะรอดูถ้า ทำไมงานใหญ่ขนาดนี้ระบบเสียงถึงพังอย่างนี้ได้โดนกันซีนปะเนี่ย อุ้ยมีซูมซูจีนะคะจากค่าย JYP jenny สวยจัง แต่เราเริ่มแบบเบื่อที่ jenny จะแสกกลางแล้วอะ น้องต้องทำผมทรงใหม่บ้าง แต่น้องสวยนะคะ เอ้าเสียง lisa หายเหมือนกัน เอาเกิดอะไรขึ้นอ่ะทุกคนดูเครียดตามเลยทุกคนดูช็อก ซูจีอยู่หน้าอย่างเงี้ย lisa สปิริตแรงค่ะนางแรปต่อ no สน no care ค่ะระดับหนูถ้าไม่โอก็ no care เต้นดี jisoo เริ่มแสดงให้เห็นแล้วว่าเครียดอาจจะเพราะเรื่องระบบเสียงด้วย น่าจะเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเสียงมันไม่ออก ทุกคนให้กำลังใจนะเรา ดาราทุกคนมองด้วยสายตาแบบ ช็อก วีพารามพารามพาราม rosy สวยอะนะถูกกับสีแดงนะจ๊ะแดงมะเหมี่ยว วีพาราม วีพารามพารามพารามเสียงผิวปาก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  เราชอบท่อนนี้มาก อู้ jenny สวยจัง อู้เกลียดการจิกเงี้ย พาชินเฮมองเงี้ย นี่ว่าในใจชมว่าน้องสวย เต้นดีค่ะ ทุกอย่างกลับมา top form มา top form ตอนจะจบ โห jenny เต้นวันนี้แบบแรงไม่เยอะ เราว่าใจเสียตั้งแต่เสียงมันไม่ออก ในหัวคงแบบ เฮ้ยทำไงดีวะ แล้วนี่มันเป็นโชว์แรกของน้องๆอ่ะ อ่ะ กลับมา กลับมา jenny เธอต้องทำได้ เธอต้องกลับมา lisa พาเพื่อนๆกลับมาหน่อย jisoo rosy เราต้องช่วยกันทุกคน นี่ท่าจบไม่เหมือนทุกทีนะคะ น่าจะเป็นท่าจบที่ส่งต่อเพลงใหม่ ใช่ ก็ส่งต่อ